สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้นะคะในวิชาวิทยาศาสตร์คุณครูก็จะมาทบทวนความรู้ในบทเรียนในเรื่องที่นักเรียนได้เรียนผ่านกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเรามาเริ่มกันในบทที่หนึ่งกันก่อนเลยนะคะ บทที่หนึ่งนะคะก็คือเรื่องของตัวเรานั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะคะว่าเรื่องของตัวเราเนี่ยเราเรียนเรื่องอะไรกันไปบ้างนะคะ สำหรับเรื่องของตัวเรานะคะ เราก็ได้เรียนในเรื่องเกี่ยวกับปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตและการเจริญเติบโตของมนุษย์ ซึ่งนักเรียนยังจำได้ไหมคะว่ามีปัจจัยอะไรบ้าง เดี๋ยวคุณครูจะบอกนะคะว่าปัจจัยที่มีผลต่อการดำรงชีวิตและการเจริญเติบโตของมนุษย์นะคะ มีทั้งหมดสามปัจจัยด้วยกันค่ะ นั่นก็คือมีในส่วนของ น้ำ อากาศ แล้วก็อาหารนั่นเองค่ะ ซึ่งทั้งสามปัจจัยนะคะ จะมีผลทำให้มนุษย์เราสามารถที่จะดำรงชีวิต แล้วก็เจริญเติบโตได้นั่นเองค่ะ มาดูในส่วนแรกนะคะ ในส่วนของอาหารนะคะ อาหารหมายถึงสิ่งที่เรารับประทานเข้าไปนะคะ แล้วก็ก่อให้เกิดประโยชน์กับร่างกาย ทำให้ร่างกายของเราเจริญเติบโต แล้วก็ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนั่นเองนะคะ หรือเรียกง่ายๆก็คืออาหารก็คือสิ่งที่มีประโยชน์ที่เรากินเข้าไปในร่างกายของเรานั่นเองค่ะ โดยอาหารนะคะที่จำเป็นสำหรับร่างกายของเราจะแบ่งออกเป็นห้าหมู่ด้วยกันนะคะ ยังจำได้ไหมคะว่าอาหารห้าหมู่มีอะไรบ้าง เดี๋ยวคุณครูจะทบทวนให้นะคะสำหรับอาหารห้าหมู่นะคะ ในหมู่ที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของเนื้อสัตว์ถั่วนมแล้วก็ไข่นะคะ หรือเราเรียกหมู่ที่หนึ่งว่าเป็นสารอาหารในจำพวกโปรตีนนั่นเองค่ะ ซึ่งสารอาหารจำพวกเนื้อสัตว์ถั่วนมไข่นะคะ ก็จะช่วยทำให้ร่างกายเจริญเติบโต แล้วก็ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายนั่นเองค่ะ หมายความว่าถ้าหากว่าเรามีบาดแผลภายในร่างกายของเรานะคะ การที่เรากินเนื้อสัตว์ถั่วนมไข่ไปเนี่ย ก็จะช่วยทำให้แผลของเราหายเร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะในหมู่ที่สองค่ะ หมู่ที่สองนะคะจะเป็นอาหารประเภทข้าวแป้งน้ำตาลเผือกและมันค่ะ หรือเราจะเรียกสารอาหารประเภทนี้ว่าคาร์โบไฮเดรตนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นสารอาหารที่ให้พลังงานแล้วก็ให้ความอบอุ่นกับร่างกายนะคะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยทำงานได้อย่างเป็นปกตินั่นเองค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าจะมีพวกเผือกมันนะคะ แป้งน้ำตาลขนมปังชนิดต่างๆนะคะ ก็จะเป็นสารอาหารในประเภทของหมู่ที่สองนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเรามาดูในหมู่ที่สามกันบ้างค่ะหมู่ที่สามนะคะจะเป็นพวกผักชนิดต่างๆนั่นเองค่ะ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นผักที่มีสีเขียวหรือผักที่ไม่มีสีเขียวนะคะ ยกตัวอย่างเช่นผักพวกที่มีสีแดง เช่นมะเขือเทศหรือว่าพริกนะคะ หรือว่าผักที่มีสีส้มนะคะ เช่นแครอทนะคะ หรือว่าพริกชนิดต่างๆ หรือผักที่มีสีเหลือง สีเขียว สีม่วงนะคะ ซึ่งผักเหล่านี้นะคะจะมีวิตามินแล้วก็แร่ธาตุค่ะ ช่วยให้สุขภาพของเราเนี่ยมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้น แล้วก็จะช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเรามาดูในหมู่ที่สี่กันบ้างค่ะ หมู่ที่สี่นะคะก็จะเป็นในส่วนของผลไม้ชนิดต่างๆ ซึ่งผลไม้นะคะก็จะให้พวกวิตามินกับเรานั่นเองค่ะ ซึ่งผลไม้นะคะก็จะมีทั้งส่วนที่ให้รสหวานแล้วก็ส่วนที่ให้รสเปรี้ยวนะคะ ซึ่งผลไม้แต่ละชนิดก็จะให้วิตามินที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ยกตัวอย่างเช่นผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวนะคะ เช่นส้มนะคะ มะนาวนะคะ หรือว่ากีวีหรือว่าองุ่นตามภาพเลยเนี่ย ก็จะให้วิตามินซีกับร่างกายนั่นเองค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีผลไม้ชนิดอื่นๆอีกนะคะ ที่เราสามารถรับประทานแล้วก็ทำให้สุขภาพเราแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะคะ ต่อมาค่ะในหมู่ที่ห้านะคะ หมู่ที่ห้านะคะเป็นอาหารประเภทไขมันจากสัตว์และพืชนั่นเองค่ะ ซึ่งก็จะเป็นในพวกของน้ำมันพืชนะคะ เนยต่างๆนั่นเองค่ะ ที่เราใช้ในการประกอบอาหารนะคะ ซึ่งไขมันจากทั้งพืชแล้วก็สัตว์เนี่ยจะทำให้เกิดความอบอุ่นกับร่างกายนะคะ แล้วก็ทำให้ร่างกายของเราได้รับพลังงานนั่นเองค่ะซึ่งในการรับประทานอาหารของเรานะคะ เราก็จำเป็นจะต้องรับประทานอาหารให้ครบทั้งห้าหมู่นั่นเองค่ะ ซึ่งการรับประทานอาหารครบทั้งห้าหมู่นะคะ ก็จะช่วยให้ร่างกายของเราเนี่ยเจริญเติบโตได้อย่างเต็มที่นั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ ปัจจัยที่สองนะคะ หลังจากปัจจัยที่หนึ่งก็คืออาหารไปแล้ว ปัจจัยที่สองก็คือน้ำนั่นเองค่ะ ซึ่งน้ำก็เป็นปัจจัยที่สำคัญสำหรับการเจริญเติบโตของมนุษย์นะคะ เพราะว่าน้ำเนี่ยจะช่วยให้ร่างกายของเราทำงานได้อย่างเป็นปกตินั่นเองค่ะ ซึ่งในคนเรานะคะ โดยปกติเขาบอกว่าเราควรที่จะรับประทานน้ำนะคะ อย่างน้อยวันละแปดแก้วนั่นเองค่ะ เพื่อให้ร่างกายของเราทำงานได้อย่างดีมากยิ่งขึ้นนะคะ พอร่างกายของเรานะคะ มีน้ำเป็นองค์ประกอบถึง เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย ซึ่งเป็นปริมาณที่ค่อนข้างเยอะนั่นเองค่ะ จึงจำเป็นที่จะต้องรับประทานน้ำนะคะ เพื่อให้เพียงพอกับร่างกายนั่นเองค่ะ แต่ละส่วนของร่างกายของเรานะคะ ก็มีน้ำเป็นองค์ประกอบซะส่วนใหญ่เลยค่ะ ยกตัวอย่างเช่นในเลือดของเรานะคะ มีน้ำอยู่ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ในร่างกายบริเวณลำไส้นะคะ มีน้ำอยู่ทั้งหมด เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในกระเพาะอาหารของเราบริเวณนี้เลยนะคะ ก็มีน้ำอยู่ที่ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือในปอดทั้งสองข้างของเรานะคะ มีน้ำอยู่ที่ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะหรือบริเวณตับนะคะของเรานะคะ ก็จะมีน้ำอยู่ที่ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ หัวใจของเรานะคะ ที่เต้นๆอยู่ตอนนี้เนี่ย มีน้ำอยู่ถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และโซนสุดท้ายนะคะ ก็คือบริเวณสมองของเรานะคะ มีน้ำอยู่ถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะสังเกตว่าอวัยวะต่างๆในร่างกายของเราเนี่ย จะมีน้ำเป็นองค์ประกอบจำนวนมากเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราจึงจำเป็นจะต้องดื่มน้ำให้เพียงพอนั่นเองค่ะ เพื่อให้อวัยวะต่างๆของเราสามารถทำงานได้อย่างเต็มที่และมีประสิทธิภาพนะคะ ต่อมาปัจจัยที่สามนะคะ ก็คืออากาศนั่นเองค่ะ อากาศมีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตและการเจริญเติบโตของมนุษย์นะคะ เพราะว่าอากาศใช้ในการหายใจนั่นเองค่ะ ซึ่งในการหายใจของคนเรานะคะ จะมีทั้งการหายใจเข้าแล้วก็การหายใจออกค่ะ โดยในการหายใจเข้าของเรานะคะ เราก็จะเอาก๊าซที่ดีนะคะ หรือเราเรียกว่าก๊าซออกซิเจนเข้าไปในร่างกายของเรานั่นเองค่ะ และเราก็จะมีการหายใจออกเอาก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมานั่นเองค่ะ เพื่อเป็นการขับถ่ายของเสียในร่างกายของเราออกมานั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ ปัจจัยที่สำคัญและจำเป็นต่อการดำรงชีวิตและการเจริญเติบโตของมนุษย์นะคะ ก็มีทั้งหมด สาม ปัจจัยด้วยกันนะคะ ก็คืออาหารน้ำแล้วก็อากาศนั่นเองค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ สำหรับในเรื่องของปัจจัยที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของมนุษย์นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราลองไปดูในเรื่องต่อไปกันเลยนะคะ มาถึงในหน่วยที่สองหรือว่าบทที่สองกันแล้วนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของชีวิตสัตว์นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราลองไปดูนะคะว่าชีวิตสัตว์เนี่ยเราเรียนเรื่องอะไรกันไปบ้าง สำหรับในเรื่องของชีวิตสัตว์นะคะ เราก็เรียนเรื่องเกี่ยวกับปัจจัยที่มีผลต่อการดำรงชีวิตและการเจริญเติบโตของสัตว์เช่นกันค่ะ ซึ่งเราทราบไปแล้วนะคะว่าปัจจัยที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของคนนะคะ ก็คืออาหารนั่นเองค่ะ ของสัตว์ก็เช่นกันค่ะ ปัจจัยแรกเลยก็คืออาหารนะคะ ซึ่งสัตว์นะคะก็จะมีการกินอาหารที่แตกต่างกันออกไป สาม รูปแบบค่ะ ก็คือรูปแบบแรกก็คือจะเป็นสัตว์ที่กินพืชเป็นอาหารนะคะ ยกตัวอย่างเช่นน้องวัวนี้เลยนะคะ รูปแบบที่สองค่ะ ก็คือสัตว์ที่กินเนื้อเป็นอาหารนะคะ เช่นเสือสิงโตจระเข้ต่างๆนะคะ ส่วนรูปแบบที่สามนะคะก็คือสัตว์ที่สามารถกินได้ทั้งพืชและสัตว์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นไก่นะคะ หมูหรือรวมไปถึงตัวของคนเราเอง เพราะว่าคนเราก็จัดว่าเป็นสัตว์เหมือนกันใช่ไหมคะ ก็กินได้ทั้งพืชและสัตว์เหมือนกันค่ะ ต่อมานะคะ ปัจจัยที่สองก็คือน้ำนั่นเองค่ะ ซึ่งน้ำนะคะก็จะช่วยในการดำรงชีวิตของสัตว์เช่นกันค่ะ ซึ่งนอกจากน้ำนะคะจะใช้เป็นแหล่งอาหารหรือว่าเป็น ส่วนที่ทำให้ร่างกายของเราเจริญเติบโตได้แล้วเนี่ยน้ำนะคะยังใช้เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ได้ด้วยค่ะ ซึ่งก็จะมีสัตว์หลายชนิดเลยนะคะที่ใช้น้ำเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยค่ะ ต่อมานะคะปัจจัยที่สามค่ะก็คืออากาศนั่นเองค่ะ ซึ่งสัตว์ก็ต้องใช้อากาศเพื่อให้สำหรับการหายใจเหมือนกันค่ะ ซึ่งก็จะใช้ก๊าซออกซิเจนในการหายใจเข้า แล้วก็ใช้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในการหายใจออกมานั่นเองค่ะ ซึ่งก็เหมือนกับในของคนเราเลยนะคะ อันนี้ก็ผ่านไปแล้วนะคะสามปัจจัย พอมาถึงปัจจัยที่สี่นะคะ ซึ่งก็จะเป็นปัจจัยที่เพิ่มขึ้นมาจากคนของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งปัจจัยที่สี่ของสัตว์นะคะ ก็คือที่อยู่อาศัยนั่นเองค่ะ ซึ่งที่อยู่อาศัยของสัตว์แต่ละชนิดก็จะมีความแตกต่างกันออกไปนะคะ ซึ่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ก็จะทำไว้เพื่อสำหรับการอยู่อาศัยให้ความอบอุ่น แล้วก็เป็นที่หลบภัยของศัตรูนะคะ ซึ่งที่อยู่อาศัยของสัตว์มีหลายรูปแบบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบนบกนะคะ ก็คือบริเวณพื้นดินพื้นหญ้าต่างๆนะคะ ก็จะมีสัตว์ต่างๆอาศัยอยู่ค่ะ ต่อมานะคะ หรือว่าจะเป็นบนต้นไม้นะคะ ก็จะมีสัตว์หลายชนิดอาศัยอยู่เช่นกระรอกหรือว่าพวกนกต่างๆนะคะ หรือจะเป็นในตัวต้นไม้เองนะคะ ก็จะเห็นว่ามีนกบางชนิดที่เขาสามารถเจาะต้นไม้แล้วก็เข้าไปอยู่ในต้นไม้เพื่ออาศัยอยู่ในต้นไม้ได้นั่นเองค่ะ หรือสัตว์น้ำหลายชนิดนะคะ ก็จะใช้แหล่งน้ำเป็นที่อยู่อาศัยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปลาชนิดต่างๆนะคะ เขาก็จะอาศัยอยู่ในน้ำตลอดการใช้ชีวิตของเขาเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกบนะคะที่สามารถอาศัยอยู่ทั้งในน้ำแล้วก็บนบกได้นั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์นั่นเองค่ะ ซึ่งก็ผ่านกันไปแล้วนะคะ สองบทนะคะสำหรับในเรื่องของ ปัจจัยที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของมนุษย์นะคะ แล้วก็ปัจจัยที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของสัตว์นะคะสำหรับในชั่วโมงหน้านะคะ เดี๋ยวครูจะมาทบทวนในหน่วยการเรียนรู้ที่สามกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ